นะคะหลวงปู่ปัญญาเป็นรูปที่สองที่ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ในประเภทเดียวกันนะคะคือประเภทส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ซึ่งจะเห็นว่าหลวงปู่ พระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์ของเรานั้นท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอที่ได้ริเริ่มโครงการต่างๆของคณะสงฆ์สูงเนินและทีมคณะสงฆ์สูงเนินก็ได้มี ศรัทธาแรงกล้าในการร่วมสืบสานส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์มาโดยตลอดขอสาธุบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ ค่ะนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนายรักชาติกิริวัฒนศักดิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังภูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังภูเชมิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังภูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ รัตนาศีลนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอำเภอสูงเนินท่านประธานในพิธีได้อ่านประกาศเกียรติคุณรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ขอเรียนเชิญท่านค่ะขอเชิญผู้ใหญ่อนุรักษ์สาสูงเนินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2เป็นผู้อัญเชิญประกาศเกียรติคุณค่ะ
สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และเกียรติบัตรฉบับนี้เพื่อแสดงว่า พระครูปัญญาวัฒนกิจได้ต่อพระพุทธศาสนา สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติและรับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้านส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นนิจเถิดให้ไว้ณวันจันทร์ที่ 3 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568
ชยันโต
ทิยาโม เล สังกยะ นังนันทิวันตโน เอ วังตวังวิชโยเส เสปตวิโปกะเลอภิเสกิสัพพะพุทธานังอา คัมปัน ปะมุตเตสุนังคันตา สุมังคล สุปปาตังสุจัสเย ทังพระมจ
ริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเท ปานาคิเน สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุ จิตตปังนังเก ติเต ปะทวิโภคะเลอภิ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเกลือใหม่นะคะแล้วก็ผู้ร่วมพิธีพี่น้องชาวมะเกลือใหม่ได้ถวายปัจจัยพระคุณเจ้าต่อจาก
นัตถิปัญญาสมอาภาขอนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป และขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ ทางอาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา ถือว่าเป็นคณะ พุทธบริษัทขององค์พระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเราได้สิ่งใดๆท่านบอกว่า เราต้องยก ต้องยอ ต้องปอและต้องปั้น แต่หากว่าเราไม่มียกยอปอปั้นก็ไม่เข้าท่า เหมือนท่านสาธุชน กว่าจะได้แต่งงานกันนิยม คุยกันกินหูหลับตับใหม่ แต่ไม่ได้ยกยอปอปั้น บางท่านก็ปล่อยไปเฉยๆมันก็เลยเฉยๆ แต่วันนี้ ทางชาวมะเกลือใหม่พร้อมด้วยท่านสาธุชนที่มีศรัทธามาร่วมกัน คือไม่อยู่เฉยๆ ต้องมายก แล้วก็มายอ ผู้ยกยอ ต้องผู้ที่อยู่ใกล้ชิด อย่าไปหลงยกยอแต่ของคนอื่นต้องยกยอของเจ้าของดีก็คือของเจ้าของ ไม่ดีก็คือของเจ้าของ ต้องยกมันเข้าไว้ยอมเข้าไว้ มันผู้ให้ก็ว่ามันงามจนมันก็จบ เห็นเมียเจ้าของผู้ให้ไปมองเบิ่งเมียผู้อื่นเนี่ยมันที่เขาทาอย่างไรต้องยกเอาไว้ยอเอาไว้นะ วันนี้ ท่านพระครูของเราเนี่ย กว่าจะได้เสาเสมาธรรมจักรไม่ใช่ของเล่นๆโคราชเราในโยม32อำเภอเนี่ยเขาเอาตำแหน่งเดียว กว่าจะได้ไม่ใช่ของเล่นๆนะ ท่านใดรูปใดได้ก็ถือว่า เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ผู้ที่จะได้ก็เหมือนดังอาตมาภาพได้กล่าวไว้ว่านัตถิปัญญาสมอาภา แสงสว่างนั้นเสมอด้วยปัญญาไม่มี เราจะต้องมีทั้งสติทั้งปัญญาท่านจึงบอกว่าปัญญานั้นประเสริฐยิ่งกว่าศีลห้า ถ้าหากว่าบุคคลใดไม่มีปัญญาเนี่ยรักษาศีลห้าไม่ได้ ต้องมีปัญญารอบคอบ เพื่อจะมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้ก็อยู่ที่ปัญญา ดังนั้นท่านพระครูของเรานี่ท่านก็ใช้ปัญญา พยายาม จะได้สิ่งใดๆมาก็ช่าง โยมจะ สนใจหรือไม่สนใจก็ช่าง ขอให้ได้ตามตำแหน่งนั้นหน้าที่ อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่ปี สิ่งเหล่านี้ก็ยากที่จะได้เพราะช่วงตอนนี้ และเหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ พระคุณเจ้า ที่เป็นนักปกครอง ไม่สามารถจะอยู่ได้ตลอดเหมือนอย่างสมัยโบราณกาล สมัยโบราณกาลนี่ เมื่อท่านใดได้ตำแหน่งปกครองแล้ว ท่านบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งขลัง แต่ทุกวันนี้ท่านบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งเซอะ พอ60 ปีก็ให้ออกแล้วโยมถ้าคนไหนไม่ได้ช่วงนี้ก็เป็นนั้นว่าสิ้นสุดกันที ตำแหน่งต่างๆดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมได้เข้าใจสิ่งใดที่ได้มาเนี่ยเราต้องยกต้องยอเอาไว้ แล้วเราจะ เป็นบุคคลที่มี ปัญญาอย่างแรงกล้า ดังนั้น ก็ขออนุโมทนาที่ญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมในงานนี้และก็ขอให้พรให้ท่านพระครูของเรา จงยิ่งยิ่งเจริญ ขึ้นไปตลอดกาลและนานเทอญขออนุโมทนา ริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเม วะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิ วันจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะตัมเพียน วิวัจจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะ วิวันนาสี ลิสเน จังพุทธาปัจจายโน ตัตา โล มังวั นทันติอายุวันโน สุขัง พลัง อายุวันตะโก ธนวันตะโก วันตะโก ยสวันตะโก ภลวันตะโก วันตวันตะโก สุขวันตะโก โห ตุสัมปทาตุงขรุงขพยาเว นังโส กาจันตุจปันทวา เน กา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิทานังลาภังโส ทิ ภา ยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโก ขังวุฒิ จยตวันสต